แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดแผนของแต่ละคน ไม่รู้ นี่คือผู้ใดหรือเด็กคนนี้รูปโฉมหล่อเหลายิ่งนัก แต่ฉลาดมากไปหน่อยยังคิดจะมาหาเงินจากข้า ดีว่าข้ายังฉลาดอยู่ ให้เม็ดถั่วทองกับเขาเพียงเม็ดเดียวท่านหญิงหลินอันมองซ่งสือชูแล้วกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ซ่งสือชูมองซ่งวินแววตาก็เปลี่ยนไป มองท่านหญิงหลินอันก็แสดงสีหน้าอีกแบบหนึ่ง มูลค่าถั่วทองเม็ดหนึ่งน้อยหรือ ต่อให้เป็นคนในหมู่บ้านที่ทั้งครอบครัวทำงานแบกรุ่งหามค่ำทั้งเดือนยังได้ไม่เท่าเม็ดถั่วทองนี้เลย เด็กสาวผู้มั่งคั่งคนนี้ช่างล้างผลาญครอบครัวตนเองนัก ไม่รู้ถึงความสำคัญของเงินทองที่แท้จริง สายตาเช่นนี้หมายความเช่นไร เจ้ายังไม่บอกเลยว่าคนนี้เป็นผู้ใดท่านหญิงหลินอันถามต่อ ซ่งสือชูทำสีหน้าอย่างช่วยไม่ได้บุตรชายของข้าเองในขณะที่รูม่านตาของท่านหญิงหลินอันเบิกกว้าง ซ่งสือชูก็รีบพูดต่อไม่ต้องแปลกใจลูกคนนี้เป็นลูกข้าแท้ๆเองไม่โกหกหรอก เจ้ามีลูกโตเท่านี้แล้วหรือ ใช่แล้วโตเท่านี้แล้วซ่งสือชูเดินเข้าไปหาซ่งวินหยิบทองจากซ่งวินมา แล้วส่งคืนให้องค์หญิงอันนี่ของเจ้าวันหลังอย่าใช้เงินทองมาหลอกล่อเด็กอีกเล่า ไม่ไม่ของที่ให้ไปแล้วจะเอากลับคืนได้อย่างไรท่านหญิงหลินอันถอยหลังหลายก้าว ต่อให้เด็กตรงหน้าไม่ใช่ลูกซ่งสือชูนางก็ไม่มีทางเอาเงินทองคืนกลับมา พอเป็นลูกของซ่งสือชูยิ่งไม่ควร ซ่งวินมองซ่งสือชูด้วยสายตาขมขื่นเขากำลังคิดหาวิธีทำให้ครอบครัวร่ำรวยขึ้นมา เป็นเด็กที่ผ่านอายุหกขวบมาแล้วไม่ใช่เด็กน้อยเช่นตอน สามสี่ ขวบต้องวางแผนชีวิตในอนาคตแล้วอย่างน้อยๆต้องมีรายรับที่มั่นคง ท่านแม่ อันนี้เป็นเงินที่ข้าหามาได้นะท่านเอาไปไม่ได้ซ่งวินเบะปาก ซ่งสือชูหัวเราะออกมาเงินแต่เอียที่ได้จากนางไม่เคยเก็บ อันนี้เป็นเงินที่ได้มาด้วยความบังเอิญยิ่งให้ออกไปไม่ได้ ซ่งวินทำอะไรไม่ได้ อยากจะร่ำรวยทว่าหนทางมีอุปสรรคแต่ใช่ว่าจะไม่มีทางเขาไม่มีเงินแต่เขาสามารถหยิบยืมจากชิงซาน ชิงซานเป็นเด็กรับใช้หลังจากขายตัวมาที่นี่แล้วทุกๆเดือนจะได้เงินเดือนสองตำลึง เวลาผ่านมานานเพียงนี้แล้วคิดว่าคงจะเก็บได้ไม่น้อย ซ่งวินไม่คิดจะล้มเลิกความตั้งใจของตนเอง ซ่งสือชูนั่งที่โต๊ะกินข้าวกับท่านหญิงหลินอันไม่นานนักผู้อาวุโสชีกับราชครูเว่ยก็เข้ามา นั่งลงกินข้าวกลิ่นหอมของหม้อไฟติดลงบนเสื้อผ้าหน้าผม ทว่ากลับไม่มีผู้ใดใส่ใจ อยู่ต่อหน้าของอร่อยสิ่งอื่นๆก็ไร้ค่า บนโลกนี้มีรสชาติมากมายแต่ว่ารสชาติที่ทำให้คนมีความสุขนั้นนอกจากสภาพอารมณ์จิตใจของแต่ละคนแล้ว สิ่งอื่นๆที่สำคัญก็คือของอร่อยทัศนียภาพที่สวยงามและสิ่งที่ได้รับมอบหมาย เช้าวันต่อมา เสียงไก่ขันดังเซ็งแซ่ ซ่งวินเอาเงินที่ได้มาจากชิงซานมาหาเหมาซื่อเหมาซื่อกำลังนอนพักผ่อนอยู่ช่วงปีใหม่เพิ่งผ่านไปพื้นดินยังคงแข็งอยู่ไม่สามารถทำอะไรได้ ออกไปเก็บมูลวัวเช่นนั้นหรือ ยามกลางคืนมูลวัวก็ถูกพวกคนชราที่ใช้แรงงานไม่ไหวแบกตะกร้าเดินเก็บไปแล้ว ปกติก็จะสบถด่าซ่งซูซูในใจ จะโชคดีอะไรเพียงนั้นตอนนี้ใกล้จะได้เลื่อนขั้นมาเป็นคนเก็บเงินของร้านเค้กแล้วในทุกๆเดือนเงินที่จะเอากลับบ้านก็เยอะขึ้นด้วย คนในบ้านคนใดเมื่อเห็นซ่งซูซูแล้วไม่ยกนิ้วโป้งให้ก็คงมีแต่พี่สะใภ้เช่นนางคนนี้แม่สามีไม่ชอบสามีก็ไม่ปลื้มบ้านใหญ่ก็กลั่นแกล้ง อยากออกไปทำงานหาเงินเช่นงานไปทำกับข้าวที่โรงปูนหรือไปทำงานจดบัญชีที่โรงงานยาก็ได้ แต่ทว่าที่นั่นไม่มีผู้ใดต้องการนาง คนที่ผู้อื่นไม่ต้องการก็คือนาง มีชีวิตมานานเพียงนี้เหตุใดจึงได้ตกมาอยู่ในสภาพนี้ เศร้าใจ ในขณะที่กำลังเศร้าซึมฉับพลันนั้นก็มีเงาคนปรากฏขึ้นตรงหน้า เงยหน้าขึ้นมองพบว่าเป็นซ่งวินที่ตัวไม่สูงแต่ดูสะอาดสะอ้านเด็กน้อยมีผิวพรรณขาวผ่อง ดูตัวไม่ใหญ่มากหากใบหน้าดูดีกว่านี้หน่อยแล้วใส่เสื้อผ้าดีๆอีกนิดจะยิ่งทำให้คนที่เห็นต้องตกตะลึง เจ้าเด็กเหลือขอมาที่นี่ด้วยเหตุใดเหมือนแม่ที่ปลิ้นปล้อนของเจ้าจะมาเย้ยเยาะข้าเช่นนั้นหรือเหมาซื่ออ้าปากก็พูดถ้อยคำโหดร้ายออกมา ซ่งวินขมวดคิ้ว อยากจะตบเหมาซื่อสักฉาด ท่านแม่ของเขาเป็นคนกะล่อนปลิ้นปล้อนที่ใดกัน จ้องมองเหมาซื่อด้วยความไม่สบอารมณ์ให้โอกาสเจ้ากลับคำพูดอีกครั้ง ในขณะที่พูดก็เอาเงินมาวางไว้บนมือ เหมาซื่อก็รู้สึกอิจฉาขึ้นมาทันใดจ้องเงินในมือซ่งวินแล้วกลืนน้ำลายอึกใหญ่ช่าง บ้านตระกูลซ่งหาเงินได้เท่าใดกันแน่เงินที่เด็กคนหนึ่งถือเล่นในมือยังมีมากกว่าที่นางใช้ในหนึ่งปีเสียอีก กลับคำพูดดีหรือไม่ กลับดีกว่า เด็กน้อยนั้นหลอกล่อง่ายดายนักเพียงแค่พูดไม่กี่คำให้เด็กสบายใจไม่แน่พอเด็กโดนชมจนมึนงงไม่รู้ทิศรู้ทางแล้วก็จะส่งเงินนั้นมาให้นางเป็นคนดูแลให้ ท่านแม่ของเจ้าเป็นคนมีความสามารถมากรูปร่างหน้าตาก็สวยงามจิตใจก็ดีไม่เพียงแต่หาเงินเก่งแต่ยังพาคนในหมู่บ้านร่ำรวยเพิ่มขึ้นมาด้วย ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าลองดูพื้นในหมู่บ้านนี้สิเป็นพื้นปูนทั้งนั้นของเหล่านี้ไม่ใช่แค่นายอำเภอคนเก่าคนเดียวทำได้หรอก คำพูดไร้กาจที่เหมาซื่อพูดออกมาสามารถทำให้คนโมโหตาย แต่ครั้นพูดสรรเสริญเยินยอคนทั้งสีหน้าและคำพูดกลับต่างกันราวคนละคนความสามารถนี้ทำให้ซ่งวินถึงกับชมเชยว่าเยี่ยมยอด ที่แท้คนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเป็นเช่นนี้นี่เอง พอมั่นใจแล้วก็เริ่มลงมือใช้คำพูดหลอกล่อเหมาซื่อสุดท้ายคาดไม่ถึงว่าจะได้ข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมเขาออกเงินลงทุน เหมาซื่อออกแรงทำเส้นบะหมี่เย็นกับออกเร่ขายสุดท้ายกำไรที่ได้มาในทุกๆการขายหนึ่งถ้วยเหมาซื่อก็จะได้รับเงินหนึ่งอีแปะ บะหมี่เย็นหนึ่งถ้วยขายราคาสามอีแปะเงินที่เหมาซื่อได้รับยังไม่พอกับค่าลงมือทำค่าเร่ขายค่าขนส่งที่นางทำแต่ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่นางจะสามารถหาเงินได้ เหมาซื่อได้คิดคำนวณอยู่ในใจหลังจากทำบะหมี่เย็นไปแล้วหนึ่งครั้งนางก็จะรู้วิธีทำบะหมี่เย็นที่ซ่งรุ่ยเสียงขายดิบขายดีแล้ว พอทำเป็นแล้วในอนาคตยังต้องมาคอยกังวลกับวิธีหาเงินอีกหรือหากได้วิธีทำบะหมี่เย็นแล้วแล้วหากเกิดอยู่เมืองถงไม่ได้ ก็พาสามีไปอยู่ที่อื่นในเมืองมณฑลแล้วตนเองก็เปิดร้านขายบะหมี่เย็นทุกวันถึงตอนนั้นคงหาเงินได้มากมาย ซ่งรุ่ยเสียงเปิดอยู่สามร้านใช้เวลาไม่นานนักก็ซื้อบ้านแล้วรับลูกกับภรรยาไปอยู่ด้วยกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในเมืองไป ในอนาคตไม่รู้จะมีคนมากน้อยเท่าใดที่อิจฉา เรียนต้องเรียนแน่นอน พอซ่งวินเห็นเหมาซื่อติดกับก็หันหลังไปพร้อมกับเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมา กิจการอันแรกของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นบะหมี่เย็นที่มีรสเผ็ดต้องอร่อยแน่นอนและต้องเป็นที่นิยม วิธีการที่เขาจะขายบะหมี่เย็นคือการเข็นรถเร่ขายหากเป็นเช่นนี้วันหนึ่งสามารถเดินไปรอบอำเภอโอกาสที่จะขายได้ก็สูงขึ้น ไม่เหมือนร้านที่อยู่กับที่เช่นของท่านลุงคนที่อยู่ใกล้แล้วอยากกินก็ค่อนข้างสะดวก แต่พวกคนที่อยู่ไกลหากไม่ได้อยากกินมากๆผู้ใดจะลงทุนถ่อมาตั้งไกลเพื่อกินบะหมี่เย็นเพียงไม่กี่คำไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็เป็นการค้าที่หาเงินได้ ส่วนเรื่องที่เหมาซื่อจะขโมยสูตรแล้วหนีไปเฮ้อหากนางกล้าทำเช่นนี้เขาก็จะป่าวประกาศสูตรออกไปถึงตอนนั้นก็ไม่ต้องมีผู้ใดได้ผลประโยชน์ แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สามร้อยสิบแปด สอน ส่วนเรื่องหากเปิดเผยสูตรทำบะหมี่เย็นออกไปแล้วนั้นทางท่านลุงจะได้รับผลกระทบหรือไม่ ซ่งวินไม่ได้เป็นกังวลใจท่านลุงพอใจที่เป็นเช่นนี้แล้วเขาย่อมไม่คิดมากเพียงนั้น หากผู้อื่นทำเป็นแล้วจะอย่างไร กิจการของเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่อย่างไรคนในเมืองถงล้วนทำหมั่นโถเป็นกันทั้งนั้น แต่ในเมืองก็ยังมีคนขายหมั่นโถอยู่บางครั้งคนเรามักขี้เกียจที่จะลงมือทำเอง ดังนั้นบางปัญหายังคงมีให้เห็นอยู่หากมีแผนการคิดไว้หมดแล้วสามารถทำอะไรเพื่อลดความเสี่ยงได้ก็ดี ในฐานะที่เป็นคนอยู่ข้างๆไม่จำเป็นต้องทำเก่งเหมือนเหมาซื่อ ถึงอย่างไรหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นเขาก็รู้สึกไม่ดีขายบะหมี่เย็นได้หนึ่งชุดก็แบ่งเงินให้หนึ่งอีแปะ ซ่งวินไว้ใจเหมาซื่อมากเอาเงินให้เหมาซื่อไปซื้อแป้งซึ่งแป้งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำบะหมี่เย็น เขาจ้องมองเหมาซื่อพอทำได้ก็เอามาชั่งน้ำหนักทำจนมีความมั่นใจเช่นแป้งหนึ่งชั่งสามารถทำบะหมี่เย็นได้กี่ชุดทำเส้นได้เท่าไหร่ พอถึงเวลาขายก็จะรู้ว่าเหมาซื่อขายไปเท่าไหร่เขาก็จะสามารถคำนวณออกมาได้ก็จะดำเนินการตามแผนการที่เขาคิดเอาไว้ได้ เหมาซื่อจ้องมองซ่งวินตอนแรกคิดจะหลอกล่อสักหน่อย แต่นางกลับพบว่าสติปัญญาของนางไม่สามารถหลอกล่อได้แม้กระทั่งเด็กก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยากทันทีหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร เจ้าเลิกจ้องข้าสักทีได้หรือไม่เหมาซื่อกำลังก่อไฟอยู่มองซ่งวินที่อยู่ด้านหลังอย่างจนปัญญา ซ่งวินไม่ได้พูดอะไรยืนอยู่เช่นนั้น ช่างเถิดในเมื่อแข็งข้อไม่ได้เช่นนั้นก็ทำได้เพียงต้องยอมรับ เหมาซื่อทำงานต่อจนกระทั่งแป้งครึ่งถุงสุดท้ายได้ถูกนึ่งออกมาแล้วเอามาชั่ง เดิมที่อยากจะแกล้งออกอุบายตอนชั่งสักหน่อยทว่าเด็กคนนี้กลับรู้จักการชั่ง ไม่เพียงเท่านั้นยังรู้ถึงความแตกต่างของการเอานิ้วเกี่ยวคันชั่งกับการชั่งปกติอีกต่างหาก ไม่มีวิธีที่จะหลอกล่อได้เลย เหมาซื่อนั่งซึมเริ่มไม่ใช้สมองและล้มเลิกความพยายามลง ซ่งวินพอใจอย่างยิ่งพอหลังจากชั่งน้ำหนักก็พอจะรู้แล้วว่าเป็นอย่างไร จึงได้เดินกลับบ้านไป กลับมาถึงบ้านเห็นซ่งสือชูถืออุปกรณ์เกี่ยวกับการผ่าตัดอยู่ในมือก็เม้มปากแล้วพูดขึ้นว่า ก่อนหน้านี้เห็นท่านบอกว่าอยากหาลูกศิษย์สักคน ยังหาไม่ได้หรือ ผู้ใดบอกว่าข้าต้องการกัน ผู้อาวุโสชีเป็นคนพูดซ่งวินจ้องมองไปที่มีดในมือซ่งสือชูที่สะท้อนแสงออกมาแล้วเอ่ยว่า ข้ารู้สึกว่าโหโรนั้นทำได้ นางมีความกล้า เห็นของพวกนี้แล้วไม่ตกใจกลัวจนตัวแข็งทื่อ ซ่งโหโรหรือ หากแม่หนูนั้นต้องการที่จะเรียนหากมีเวลาสอนนางก็ไม่ขัดอะไร แต่ว่าซ่งหลิงเซียงจะให้เด็กคนนี้เรียนหรือไม่ ซ่งสือชูก็ไม่อาจรู้แต่ว่าของเช่นนี้ถามกันได้อีกอย่างก็ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกล ซ่งสือชูไล่ซ่งวินออกไปแล้วเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านซ่งหลิงเซียงบ้านไม่ใหญ่มาก มีสี่ห้องไม่มีห้องรับแขกแบ้งดังดิมห้องใหญ่สุดสามารถกินข้าวได้ในขณะเดียวกันยังมีเตียงที่ตั้งอยู่ ซ่งโหโรกับซ่งชิงชิงสองคนพี่น้องนอนห้องเดียวกันยามนี้ซ่งหลิงเซียงยังอุ้มซ่งไป ซ่งไปโตขึ้นอีกปีแล้วร่างกายยังเติบโตไม่เต็มที่มีผิวพรรณที่ขาวผ่องมองดูก็รู้ว่าเป็นเด็กเรียบร้อยเชื่อฟัง ผลกระทบจากโรคออทิสติกก็ค่อยๆหายไปนั่งอยู่ที่ลานบ้านขีดขีดเขียนเขียนอยู่คนเดียว ซ่งไปอายุเท่านี้แล้วหากเป็นพวกลูกหลานตระกูลใหญ่ที่เมืองหลวงก็คงให้เข้ารับการอบรมความรู้แล้ว แต่เมื่อพูดถึงการใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้านเข้าซานอายุแค่ สี่ห้า ขวบก็เป็นแค่เด็กการเรียนคืออะไรไม่ต้องให้เริ่มศึกษาเร็วเช่นนั้น เสี่ยวไปสามารถเขียนชื่อตนเองเป็นแล้วหรือ ซ่งสือชูเอ่ยคำชม ซ่งไปค่อยๆหันหน้ามามองซ่งสือชูแล้วตอบกลับว่าท่านพี่เป็นคนสอน เก่งจังเลยให้น้าหอมทีหนึ่งพูดเสร็จก็อุ้มเด็กขึ้นมาแล้วหอมลงบนใบหน้าที่ขาวๆหนึ่งที ซ่งไปเอื้อมมือมาเช็ดแววตาเต็มไปด้วยความไม่ชอบจ้องซ่งสือชูแล้วพูดอย่างจริงจังท่านแม่บอกว่าอย่าให้สตรีไม่ดีมาหอม เหตุใดนางถึงกลายเป็นสตรีไม่ดีได้ เด็กยังไม่รู้เรื่องต้องตีสักหน่อย นางเอื้อมมือไปตีก้นซ่งไปสองทีเบาๆซ่งสือชูเห็นซ่งหลิงเซียงเดินออกมา ซ่งหลิงเซียงในตอนนี้ฟื้นตัวกลับมาเป็นสภาพที่สตรีวัยนี้ควรจะเป็นแล้ว รูปร่างไม่ได้ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อนโดยรวมแล้วสภาพจิตใจอารมณ์ดีกว่าเดิม อยู่บ้านหรือมาหาเจ้าเพราะมีเรื่องจะคุยหน่อยนะนิสัยอารมณ์ของชิงชิงค่อนข้างมั่นคงขึ้นแล้ว โหโรยังไม่เท่าไหร่โหโรคนนี้ใจกล้าข้าคิดว่าอาจเรียนหมอกับข้าได้เจ้าคิดว่าเป็นเช่นไร เรียนหมอหรือซ่งหลิงเซียงชะงักไปแล้วมองซ่งสือชูจะเป็นการเพิ่มภาระให้เจ้าหรือไม่ ไม่เลยภาระหน้าที่ที่ข้าจะมอบให้จะไม่ได้เรียกตรวจทุกวันต้องการให้นางศึกษาทบทวนย้ำไปมา พอมีเวลาข้าก็มาคอยตรวจดู สำคัญที่ว่านางจะทนได้หรือไม่การเรียนหมอเป็นเรื่องน่าเบื่อบ้างหากตนเองไม่ได้สนใจเองไม่ได้ร้องขอเอง โดยส่วนใหญ่แล้วมักฝืนเรียนต่อไปไม่ได้ อีกทั้งสมัยนี้ยังไม่มีเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเหมือนยุคปัจจุบันอีกด้วย และไม่มีให้ซ่งโหโรได้รับเกียรติบัตรหรืออะไร ดังนั้นแม้ว่าจะเรียนจนจบ นางก็อาจจะได้กว่าคนอื่นขั้นหนึ่งจึงต้องการคนที่จิตใจเข้มแข็งที่สามารถรับมือกับผลกระทบที่รุนแรงได้ ถามนางดูสิข้าข้าตัดสินใจแทนไม่ได้ซ่งหลิงเซียงไปเรียกซ่งโหโรมา ซ่งโหโรพยักหน้าข้าจะเรียนพอเรียนแล้วก็จะเก่งเหมือนท่านนะหากวันหน้าได้แต่งออกไปแล้วเจอบุรุษไม่ดี ข้าก็จะมีหลายวิธีที่จะจัดการได้จะไม่ยอมให้ถูกกระทำหากเจอบุรุษดีเช่นนั้นก็ถือว่าข้าไม่ได้พูดละกันข้าจะทำดีและคอยช่วยเหลือผู้คน ซ่งหลิงเซียงถึงกับจุกอยู่ที่อกโทสะแทบระเบิดออกมาอยู่รอมร่อ ดูสินี่ใช่คำพูดที่สตรีควรพูดหรือไม่ ยังไม่ได้ออกเรือนยังไม่ทันโตก็คิดแล้วว่าหากแต่งออกไปแล้วเจอบุรุษไม่ดีจะจัดการอย่างไร คิดมากเกินไปแล้ว มองไปที่ซ่งสือชูแล้วยิ้มเด็กยังไม่รู้เรื่องรู้ราวพูดไปเรื่อยเจ้าอย่าไปใส่ใจเลย ข้าคิดว่าที่พูดมาก็มีเหตุผลเป็นสตรีมีนิสัยเป็นของตนเองก็ดีเหมือนกัน หากอ่อนแอเกินไปก็จะถูกผู้อื่นรังแกได้ซ่งสือชูพูดแล้วก็สบตาของซ่งโรโร อ่อนโยนรู้ความเช่นซ่งชิงชิงนางก็ชอบเด็กบ้านยากจนก็มีครอบครัวเร็ว ฝีมือเย็บปักถักร้อยของซ่งชิงชิงก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีทิศทางในการพัฒนาหากมุมานะในการฝึกฝนคนเช่นนี้จะไม่ทำให้คนชอบได้อย่างไร มีชีวิตชีวาเช่นซ่งโหโรยังคงเป็นที่ชื่นชอบของคนเช่นเดิม ทุกคนมีนิสัยใจคอเป็นของตนเองเพียงแค่ไม่ไปทำร้ายคนอื่นก่อนก็จะเป็นคนน่ารักเสมอ เช่นนั้นก็ไปกันเถอะ ในเมื่อตัดสินใจว่าจะเรียนแล้ว ก็ต้องฝึกจิตให้แข็งอย่าตกใจจนร้องไห้เล่าซ่งสือชูพูดแล้วก็จูงมือซ่งโหโรเดินกลับมาที่บ้าน ปากของท่านหญิงหลินอันแทบจะไม่เห็นรอยปากแหว่งเพดานโหว่แล้วแต่ว่าริมฝีปากยังไม่ค่อยเรียบต้องทำการผ่าตัดเล็กอีกหนึ่งครั้ง ในขณะที่ทำการผ่าตัดซ่งโหโรกับซ่งวินยืนดูอยู่ด้านข้าง จ้องมองมีดเล่มเล็กที่คมมีดรูปร่างหน้าตาประหลาดค่อยๆเฉือนเนื้อมนุษย์ออกมา ซ่งโหโรเอามืออุดปากตนเองเพื่อกลั้นเสียงที่กำลังจะพุ่งออกมาลงไปซ่งวินมองดูอย่างนิ่งเฉย เขาเคยผ่านเรื่องทุกข์ทรมานมาแล้วศพคนจริงๆก็เคยเจอมาแล้วของเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น